สวัสดี FC ผู้ติดตามรับชมทุกคนครับผม สวัสดีไปยังเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ มาเลี้ยงวัวในทุ่งนาครับผม ตามมาดูวัวน้อยครับผมเพิ่งออกใหม่ แต่ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับยังไม่ค่อยว่างครับผม มาดูวัวน้อยด้วยกันนะครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ <laughs> เหมือนพ่อไม่มีผิดเลยครับผม ใช่หมดเลยครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ อันนี้เร็ว นี่แหละครับพ่อเขาครับผม เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ คุ้นครับ จับง่ายครับผม หน้าตาเหมือนพ่อเลยครับผม สีก็ได้เลยครับเนี่ยสีตลาดต้องการครับ คุ้นครับผม จับง่ายครับ แม่เขาก็ไม่ค่อยห่วงครับผม นี่ครับแม่เขา จับได้ครับ ความสุขของคนเลี้ยงวัวครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมและเป็นกำลังใจครับผม ดูจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม